สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 15 December นะคะ เริ่มต้นที่ time frame daily นะ วันนี้หลังจากเมื่อช่วงเช้ามืด ตัวของผลการประชุม FOMC นะคะ ออกมาแล้วนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยตามที่คาดการณ์แล้วก็ ตลาดคาดการณ์ไว้แล้วว่าจะขึ้นเท่านี้ก็คุณลุงก็ตามใจนะ แต่ว่า มันมีอย่างหนึ่งว่าทำไมก็ตามคาดทำไมราคาสินทรัพย์เสี่ยงไม่ขึ้นหรือราคาทองคำถึงขึ้นไม่สูงนะคะ ก็เหมือนกับนักลงทุนเขาคาดไว้แล้วว่ามันจะมาเท่านี้ แต่เขาไปสนใจตัวของ dot plot แล้วก็Economic Projection เหมือนที่เราพูดไปเนาะแล้วตัว dot plot นะคะมันเหมือนกับ สร้างความเหมือนกับตลาดไม่ชอบสิ่งนี้นั่นเองนะคะทำให้ราคาของ ดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมาสิ่งที่ตลาดไม่ชอบคืออะไร ก่อนหน้านี้นะคะตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปีหน้านะคะจนถึงครึ่งปีแล้วพอครึ่งปีหลังอาจจะเริ่มมีการลดดอกเบี้ยลงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า dot plot ที่ออกมานี่คือคุณลุงก็บอกว่าเขาจะขึ้นยาวแล้วก็ค้างตึงทั้งปีเลยจ้าปีหน้าจะไม่ลดเลยจ้าอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งผลให้ตัวของดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมานั่นเองนะคะ ประมาณนั้นโอเค ทีนี้เรามาดูทางเทคนิคกันต่อณปัจจุบันนะครับที่ time frame ของ Daily กรอบ Daily ระวังอยู่ระหว่าง 1824.40 กับ support ที่ 1777.40 นะคะทุกคนแท่งปัจจุบันนะครับกำลัง test support นี้เลย แล้วก็เราเห็นการมาแรงของเขามากเลย เพราะว่าเขามี ลูกศรนะครับติดอยู่ที่แท่งนี้หมายความว่าแท่ง Daily เนี่ยมีแรงกดดันฝั่งขาลงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แรงขายเนี่ยทิ่มหัวลงเนี่ยก็คือ วันนี้เขากดลงมาตั้งแต่เมื่อช่วงหลังข่าว1 ชั่วโมงเนาะหลังคุณพาเวลเขา แถลงการแล้วก็ตอบคำถามแล้วมันก็เริ่มแบบกดราคาลงเรื่อยๆนะ ตลาดเอเชียเล่นตามนะคะ กดลงต่อ ตลาดยุโรปก็เล่นตามอีกนะคะ กดราคาลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำนะปัจจุบันคือ ลงมา test กรอบล่างของ daily เรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สัญญาณของ Blue Dot ยังไม่มานะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูจบแท่งนี้ก่อนแหละว่ามันจะหลุดหรือเปล่านั่นเองเพราะฉะนั้นจบแท่งนี้ก็เป็นพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไปดู time frame ย่อยก่อนแต่เห็นแล้วว่าที่ daily เนี่ยแรงขายเยอะจริง มาดู4 ชั่วโมงนะคะ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็ไม่มีกรอบล่างเหมือนกันเป็นกรอบเดียวกันกับ time frame daily เลยที่ 1777.40 นะคะแล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันข้างล่างนะคะ ก็สุดแล้วที่ 1775 17.63 แถวนี้นะครับ แต่ว่ามันมีเลเวลถัดไปอีกนิดนึงบริเวณ LMA 200 นะครับ คือแบบเฮ้ยเข้าใกล้จังเลยอ่ะ พี่ขอ test หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะ มันก็น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ ที่เป็นเมื่อก่อนมันเป็นกรอบล่างของ Daily นะครับ คือที่16ขอโทษค่ะ 1765.68 นั่นเองนะคะ เข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วไม่ test เนี่ย มันมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ 2 จังหวะ หรือหลายจังหวะ คือแท่ง4ชั่วโมงแท่งนี้นะครับ อีก 30 นาทีจะจบแท่งดูก่อนนะว่า แท่งที่เปิดใหม่เนี่ย เปิดใต้ 1777.40 ไหม ถ้าเปิดใต้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ test ให้จบๆไปเนี่ย อีกนิดเดียวก็ไปให้สุดเถอะเนี่ย อะไรทำนองนี้ หรือบางทีอาจจะกระตุกมาเลยก็ได้นะ 900 กว่าจุดพี่ทำได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ระมัดระวังให้ดี แต่สุดระยะสวิงแล้วสำหรับคนที่เล่นขาฝั่ง sell นะคะก็คือเป็นจังหวะที่เหมาะแล้วที่คุณจะเก็บกำไรไม้ sell นั่นเองนะคะ แล้วดูจังหวะใหม่เผื่อราคา อย่างที่บอกว่าถ้าแท่งถัดไปเนี่ย มันเปิดข้างในหรือว่าเปิดเหนือ 1777 ล่ะ มันก็มีโอกาสย่อตัวก่อนใน time frame ย่อยนั่นเองนะคะ หรือก่อนที่จะลงมาให้สุด เพราะตอนนี้เราเห็นแล้วเราว่าแท่งราคาเนี่ย หลุดเลยลงมาใต้ EMA 50 ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่าทีนี้มันกำลัง test support สำคัญเนี่ย ติดตามดูก่อนว่ามัน test ผ่านหรือเปล่า ถ้า test ไม่ผ่านก็ระวังมัน rebound กลับก่อนนั่นเองนะครับ โอเคหน้าแท่งปัจจุบันเนี่ยแรงขายก็ฟื้นเต็มที่เลยนะครับ ไม่มีใครหยุดเขาได้เลยนะวันนี้ มีคำที่กูรูหลายท่านพูดนะคะว่า don't fight the Fed นะครับ คือ <laughs> อย่าสวนทางกับความเห็นของเฟดนะจ๊ะ อย่าสู้เขาอะไรทำนองนี้ คือตอนนี้ราคาลงแรงก็ใครที่จะเป็นชาวสวนนี้ก็ให้ระมัดระวังอะไรทำนองนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูย่อยกว่านี้ดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่หลุดบริเวณนี้นะ 1777 เนี่ย หรือกลับเข้าไปข้างใน ถ้าเขา rebound ขึ้นเนี่ย เขาควรจะ rebound ตัวได้สูงแค่ไหนประมาณนี้นะครับดูที่ time frame H1 ตอนนี้กรอบราคา H1 นะคะ เซตตัวอยู่ระหว่าง 1796 กับ 1773 ซึ่งค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว เป็นช่วงแบบเอ้ย ไปต่อหรือว่าชะลอแค่นี้นั่นเองนะคะดูแบบอยากไปอยากไปหลายคนคันมืออยากจะกด sell ตาม โอเค 2,000 กว่าจุดนะ แต่เราเห็น overbought oversold นะ คือก่อนหน้านี้เป็นสีขาวลงมาเป็นสีเหลืองเนี่ย คือเขาลงยังไม่สุดนะ เขาก็แบบจ่ออยู่แบบอยากจะ test ให้จบๆนะครับ แต่จังหวะมันก็วัดใจจริงๆ <laughs> ใครไหวก็ลองวัดดูนะครับ ใครไม่ไหวก็รอดูเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ดีกว่า มาดู 30 หน่อย 30 นี้ balance กันแล้วนะคะ ตัวของ Overbought Oversold นะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจของคุณวันนี้คือตรงนี้แหละ 1777 นี่แหละ แท่ง4ชั่วโมงถัดไปจะเปิดเหนือหรือเปิดใต้นั่นเองนะคะ ถ้าเปิดเหนือนะครับเลเวลของราคาที่ราคามีโอกาส rebound ขึ้นไปแล้วไม่ยืนบริเวณนี้นะคะ มันจะกดลงไป test ให้เลยระยะสวิงหรือแบบ LMA 200 ที่เรามองเห็นที่ 4 ชั่วโมงเมื่อกี้ให้จบๆนั่นเองนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ rebound ขึ้นมา 1790.31 นะเลเวลแรกนะ ก็คือเป็นตรงนี้พอดีเลย เป็นหยักตรงนี้พอดีเลยนะ ถ้า rebound กลับขึ้นมาก็ชาวสวนนะครับ ถ้าคุณกล้าเก็บพิจารณาเก็บแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และเลเวลถัดมาคือตรงนี้นะครับ 1796.35 นั่นเองนะคะ อันนี้คือถ้าราคา rebound ขึ้นแล้วไม่ยืนเหนือแถวแถวนี้นะครับ ยังไงฝั่งขาลงก็ยังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าถ้ามันยืนเหนือบริเวณนี้ได้นะครับ ก็คือเหนือ 1796 เนี่ย ก็แสดงว่าราคานะครับ ลงสุดระยะแล้วพี่ขอปีนขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นข้างบนนั่นเองนะคะ โอเค เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราเช็คระยะ support resistance ดีกว่า เห็นแล้วละไอเดียของราคาวันนี้ว่า เป็นในเชิงแบบขาลงมาแรงแต่ลงสุดแล้วหรือยังจะ rebound หรือเปล่านั่นเองนะครับ โอเค ในกรณีที่ลงใต้ไปให้จบนะ เลเวลถัดไปของ support ที่เราเล็งอยู่แล้วคือตรงนี้นะ 1765 นะ เราก็เชียร์แบบว่าเฮ้ยพี่ไปเหอะนะครับ แต่เขาก็ยังลีลาอยู่ แล้วก็เลเวลถัดมาอีกนะคะ ของ support สำคัญนะคะ ก็คือบริเวณนี้ไกลมากเลย 1745 แต่ไม่รู้จะถึงในวันนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเราจริงๆ ถ้าเทรดรายวันเราก็มองแค่แถวนี้แหละ 1777 นี่แหละ หรือว่าถ้าแหลมลงมาไกลหน่อยก็ 1765 พอ พรุ่งนี้ค่อยวิเคราะห์ใหม่ โอเค ทีนี้มาดูด้านบน เหมือนที่กี้บอกตั้งแต่ time frame M15 นะว่า ถ้ายืนบริเวณนี้ 17696 นะครับ มันจะมีโอกาสสร้าง balance ฝั่งขาขึ้น เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญของคุณคือตรงนี้นะครับกรอบบนเดิมของเมื่อวานนะครับที่ 1814.05 นะคะ และถัดขึ้นไปคือเป็นกรอบด้านบนของระดับ daily ที่ 1824 สุดระยะสวิงรายวันด้านบนวันนี้อยู่ที่แถวแถวราคา 1832 นะคะ โอเค เห็นแล้วนะว่าตอนนี้อิทธิพลของข่าวยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นต่อในช่วงตลาดนิวยอร์กนะคะว่า หายตื่นเต้นหรือยังนั่นเองนะคะ จะเล่นพลิกกลับอีกด้านหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นั่นเองจ้ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย